ดอกบัวแดง สวยจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีจาก จังหวัดพะเยาค่ะ ดอกบัวแดงสวยมาก หวานมากเลยทุกคน พอดี ลินดาได้มีโอกาสมาพักอยู่รีสอร์ทตรงนี้ เขาปลูกทุกอย่างเลยนะ ข้าวโพดก็ปลูก ฟักทองก็มี ลินดาพักอยู่ตึกนี้ค่ะ นี่ มีศิลปะแบบ รูปปั้นแบบโรมันด้วย เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน <laughs> ข้าวโพดถั่วลิสง บัวหลวงก็มี ต้นหางนกยูงกำลังโต ไปเดินไปดูสิ มีต้นอะไรบ้างข้างใน อุ้ย เจอลั่นทม โอ้ย สีหวานเชียว สีหวานมาก บานชื่นก็เยอะนะ เสพศิลป์คาเฟ่ ร้านสักด้วยนะทุกคนเล็บเจลแล้วก็ตัดผมชาย กระทกลก สวยจัง มันดูบวบน้อย บวบน้อย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ